สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้าท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมเอ้ย
เย้ มา
EP นี้ของเดือนธันวาคมนะฮะเข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้ว
ครับโอ้โฮ
นะครับ
ท้ายปีนี้ของเด็ดแน่ ๆ ครับ <laughs>
โอ้โหเด็ดแบบ เด็ดจนผมมาแบบตั้งโตไม่ทันด้วยนะฮะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะเราก็ battle กันไปให้ดูแล้วนะครับตอนนี้ผมเห็นว่าแหมหลายๆคนไปตามหามิวกันใหญ่เลย
<laughs>
ตามหามิวกันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ตามหาแบบ Alternate Art แบบที่บูธมีด้วยเปิดกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับผม Fusion Art เพิ่งจะออกไปแล้วจู่ๆมีชุดการ์ดสุดพิเศษจะขายในเดือนธันวาคมนี้นะฮะซึ่งมาแบบงงๆจนผมเองก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะครับชุดการ์ดนี้จะออกในวันที่
อา โอ้
17 ธันวาคมชื่อชุดการ์ดนี้ก็คือ VMAX Climax นะครับ
โอ้โฮ ชื่อเท่มากครับ <chuckles> ชื่อนี้คุ้น
VMAX
ๆ นะครับ เหมือนเคยออกมาก่อนหน้านี้ แล้วแบบ โอ้โฮ แบบถล่มทลายมากนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้จะเป็น
<chuckles>
Shining VMAX
ใช่ครับ โอ้โฮเกลี้ยงเลย
Collection
บอกเลยเกลี้ยง <chuckles>
ชุดนี้หากล่องไม่ได้แล้วผมเห็นตามไล่ล่ากันอยู่นะครับชุดนี้เนี่ยจะพิเศษมากเป็นการ์ดชุดเสริม
ครับ
High Class
อ๋อ โอ้โฮ High Class เลยนะครับ ต้องใช้คำนี้เลย
ไม่ เหมือนกับที่เคยผ่านมานะฮะการ์ดนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันการ์ดชุดนี้ของไทยนะครับจะมีความแตกต่างจากญี่ปุ่นเล็กน้อยนะครับผม
อืม
หลายคนอาจจะไปตามของแอบไปดูของญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ
ครับ
แต่จำนวนรูปแบบของการ์ดที่ถูกรวมอยู่ในชุดนี้นะครับจะเหมือนกับของญี่ปุ่นทุกประการเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับใน1ซองจะมีการ์ดฟอยล์อยู่รวมอยู่ด้วยแน่นอนนะครับ
อา โอ้ เป็นการ์ดระดับ R หรือมากกว่าใช่ไหมครับ?
ใช่แล้วก็จะฟอยล์ที่ว่านี้จะเป็นการ์ดระดับ R หรือมากกว่าและแง้มให้ฟังกันนิดนึงมีการ์ดฟอยล์สี่เหลี่ยมแบบชุด25 ปีด้วย
โอ้ เหมือนกันเลยเหรอ?
โอ้ใครที่ตามหาแบบว่าชุดนี้จะต้องมีครบปวดหัวกันแน่นอนฮะเพราะว่าเขามีอีกแล้วครับรอบที่แล้วผมยังเก็บไม่ครบขาดอยู่2ใบนะครับผมราคาต่อซองของชุดนี้นะครับจะเป็น69
<laughs>
บาท
อืม
1กล่องจะมีทั้งหมด20ซองนะครับ
20 ซองนะครับ
1ซองจะมี5ใบอันนี้ของไทยนะถ้าเป็นของที่ญี่ปุ่นนะครับ
อา ครับ
ราคาต่อซองจะเป็นซองละ164 บาทก็คือประมาณ
โอ้โฮแพงกว่า 2 บาทเลย
ครับประมาณ550 เยน
อือฮึ
แต่ว่า1กล่องของเขาจะมี10ซองเองนะครับ1ซองจะมี11ใบ
อ๋อต่างแค่ตรงนี้อืม
นี่คือความต่าง ใช่ใช่ใช่แต่สำคัญเลยที่ของพวกเรานะที่พวกเราจะเปิดกันที่พวกเราต้องรู้ก็คือว่า1ซอง
ครับ
มีการ์ดฟอยล์แน่นอน
อา
แล้วเป็นฟอยล์ที่ระดับ R ขึ้นไปตั้งแต่ R ขึ้นไปด้วยนะครับผมแล้วความพิเศษของชุดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงความพิเศษสุดจริงๆของชุดนี้คือการ์ดรูปแบบใหม่ครับบูธ
มันคืออะไรครับ?
การ์ดรูปแบบใหม่เขาเรียกว่า Character Rare
โอ้ คาแรกเตอร์ Rare CHR นะครับ
คือผมต้องบอกที่มาของชุดนี้ก่อนนะครับ VMAX Climax ก็คือมันเป็นชุดส่งท้ายปีใครที่อยากจะเล่นโปเกมอนการ์ดเนี่ยแล้วแบบอยากจะมาเล่นตอนเนี้ยไปหาชุดการ์ดเก่าๆโอ้มันไม่ทันละใช่ไหมฮะชุดนี้นะครับจะเป็นการรวมการ์ดดีๆการ์ดสำคัญสำคัญมารวมไว้ที่ชุดนี้นะมาออกกันอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ได้ออกแบบธรรมดามาลงแบบการ์ดเก่ามาเลยเรามี
ครับ อา
art ใหม่ให้ก็คือ character rare นี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสายสะสมสายเล่นเปิดชุดนี้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่าว่าที่จะมาแอบมาแย้มกันให้ดูวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะให้บูธเป็นคนแนะนำก่อนเลยละกันนะครับ
ครับ อา ครับ โอ้โฮ บอกเลย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดใช้งานนะครับ ที่มีชื่อว่า โมโคโค นะครับ นี่ เป็นแกะสายฟ้านะครับ ที่มาพร้อมกับ ตัวคาแรกเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความยอดนิยมนะ ก็คือ คามิซึเระ นะครับเฮ้ย <chuckles>
นี่เป็น character แหมเป็น character rare ของใบนี้นะฮะ
จะเห็นไหมครับว่า การ์ดใบนี้ครับ มันถูกใช้งานแน่ ๆ นะครับ เพราะว่าด้วยความสามารถของโมโคโคนะครับ
ตัวนี้จริงๆบูธเคยแนะนำไป
อืม ใช่ครับ ใช่ ผมชอบครับ การ์ดดีครับ การ์ดดี <chuckles>
ใครที่เล่น deck นี้อยู่แล้วอ่ะมาเปิดชุดนี้เอาให้ deck มันสวยขึ้นเอาใบนี้ไป
<laughs>
มาพร้อมกับคามิซึเระเลยอ่ะ
ฝั่งกวิ้นมีไหมครับ การ์ดที่น่าสนใจครับ
แน่นอนมีเหมือนกันนะฮะ character rare ของบูธเนี่ยก็เป็นการ์ดที่ใช้งานด้วยนะแต่ของผมนี่เอาตัวนี้เลยดีกว่าครับเซอร์ไนท์ครับนี่ใบนี้เลยเซอร์ไนท์ที่มีความสามารถแสงสว่างลี้ลับเนอะน่าจะจำกันได้
อืม ครับ
art เขาสวยมากครับดูนี่ฮะ
อืม แหม ข้างหลังนี่คืออะไร คุณหมอเปล่าครับ <chuckles>
ข้างหลังนี่เหมือนจะเป็นคุณหมอนะ การ์ดใบนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแหละผมเอามาชูความสวยใบนี้ต้องมีครับ
มาดูฝั่งผมดีกว่าครับ
ครับ
นี่ หลังจากที่ผมได้แนะนำ Mococo ไปแล้วที่เป็น คาแรกเตอร์ Rare ครับ คาแรกเตอร์
ครับ
Rare อีกใบหนึ่งเป็นโปเกมอนพื้นฐานที่มีชื่อว่า Zekrom ครับ นี่ ใบนี้ครับนี่
ตัวนี้
มีตัวละครที่หลาย
มาพร้อมกัน
ๆ คนชอบมาก ๆ ครับ คือ เอนนั่นเอง น่ะ
เอ็นฮาร์โมเนียโอ้โห
เออ <chuckles>
เท่เลยคนเนี้ย
เท่มากครับ บินขึ้นฟ้าด้วยครับเนี่ย และอีกอย่างเนี่ยใบเนี้ยเอามาเล่นได้ครับ เป็นใบเล็กที่ดีนะครับ
เป็นพื้นฐานเนอะ
ใช่ครับ เลือดเยอะด้วยครับ 130 นะครับ
ผมว่าจากชุดนี้ขึ้นไปอ่ะจะต้องมี
ครับ
deck ที่โคตรสวย <laughs> แต่ต้องมีคนเอา deck ที่แบบโอ้โหสวยมากๆมาเล่นโอ้โหดูดิแต่ละใบมันแบบสวยมากเลยนะฮะยิ่ง deck สายฟ้านี่เราเห็นไปแล้วนะโอ้โหทั้งโมโคโคทั้งไซคอมนะเอามารวมกัน
<laughs> ครับ
deck จะสวยมากเลยนะฮะ
ครับ
ผมจะน้อยหน้าไม่ได้ครับอันนั้นของบูธนี่ทั้งสวยทั้งใช้งานได้ใช่ไหม
ครับ
ของผมเอาสวยอย่างเดียวแล้วกันในอีบุยฮะนี่อีบุย
<chuckles> โอ้อีบุย น่ารักครับ น่ารัก <chuckles>
คือผมไม่รู้ล่ะว่าจะเอาไปเล่นหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเปิดชุดนี้
อะฮะ
VMAX Climax นะยังไงคุณก็ต้องหาใบนี้เก็บไว้ให้ได้เพราะอีวุยคือตัวที่น่าจะเป็นความนิยมน่าจะเป็นรองแค่พิกาชูแล้วแหละ
ครับ
นี่แล้วสวยมากนะอันนี้เป็นอีวุยที่มาพร้อมกับเทรนเนอร์มาซากิ
อา
แล้วก็พอเป็นการ์ดแบบ CSR แล้วมันเป็นภาพทั้งใบนี่เหมือนเราเก็บงานศิลปะเลยเนาะ
ผมรู้สึกเหมือนเก็บภาพจริง ๆ ครับ <chuckles> เก็บภาพเลยอะ
มัน
เป็นโปสการ์ด อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ต้องมีครบจริงๆอ่ะถ้ามีอันนี้นะฮะ
ครับ
อีวุยฮะผมเอามาสู้ความสวยงามอย่างเดียวครับ
อืม อา มาดูของผมดีกว่า ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีคาแรกเตอร์ Rare แล้วก็ตามด้วยคาแรกเตอร์ Secret Rare ใช่ไหม คาแรกเตอร์ Secret Rare ครับ
ครับ
ใบนี้ครับ หลาย ๆ คนจะต้องเก็บแน่นอนครับ นี่ครับ Pikachu VMAX ครับ นี่
โอ้โห โห
คาแรกเตอร์ใบนี้ดีมากครับ
มากับ เทรนเนอร์ที่ดังที่สุดในโปเกมอนแล้วมั้ง
ใช่ครับ Pikachu VMAX นะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยก็มีการเก็บสะสมนะครับ เป็นแบบ Pikachu VMAX เป็นสีรุ้งเนาะ เออ มีคนตามหากันนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทรนเนอร์ที่มีชื่อว่า Red นั่นเองนะครับ
ใช่ใช่
เออของดีครับ <laughs>
โอ้โหเท่มากเลยคือ
เท่มาก ๆ ครับ
เขาเป็นเหมือนกับพระเอกนั่นแหละของภาคแรกนะแล้วโอ้โหดูท่าเขาแบบแหม
มาได้
แล้ว
ๆ
นี่คุณมาเป็น deck เดียวกันนะเนี่ยสายฟ้าแล้ว
<laughs> ไฟฟ้าหมดเลย 3 ใบ
อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องมีคนเล่น
<laughs>
deck ที่แบบโคตรสวยอ่ะมีครบทุกอย่างเนี่ย
อื้อฮือ
สุดจริงๆฮะผมไม่มีอะไรไปสู้แล้วครับ
<chuckles> เอาล่ะ มีอะไรอีกไหมครับ สำหรับ ชุดนี้ครับ
สำหรับชุดนี้ การ์ดที่เป็น character rare character secret rare เราแอบเอามาแย้มกันให้ดูแค่นี้ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าชุดนี้นะครับอย่างที่บอกว่าใครที่สนใจอยากจะมาเล่นโปเกมอนการ์ดแบบดูพวกเรามาแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วต้องเล่นให้ได้แล้วตอนเนี้ย
อืม เอย
มาเล่นมาเปิดชุดนี้จะคุ้มมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกจะมีการเอาการ์ดเก่าๆนะครับมารีลงชุดนี้นะครับเป็นการส่งท้ายปีที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับซึ่ง
ครับ โอ้
การ์ดที่ถูกนำมาเนี่ยถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้วคือการ์ดพวกนี้เลยครับผมให้ดูโปเกมอนก่อนเลยฮะ
อืม เดี๋ยว ๆ ๆ การ์ดเหล่านี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ใช้งานเป็นหลักแน่ ๆ นะครับ
ใช่ใช่แล้วนะครับ meta ที่เราบอกมาก่อนหน้านี้แต่ละชุดทุกใบที่ต้องใช้เนี่ยจะอยู่ในนี้เลยนะครับมันอาจจะมีใบเสริมที่จะทำให้มัน
ใช่ครับ
perfect ที่สุดนี้อาจจะต้องไปหาเพิ่มแต่ว่าใบหลักๆเนี่ยไม่ต้องไปหากล่องเก่าๆเลยนะครับอยู่ในชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นจู่โจมครั้งเดียวจู่โจมต่อเนื่องนะครับโคแบทวีใช้แทบทุก
ครับ
deck
ครับโอ้แล้วก็มี
นะครับ
Thunder Galar แล้วก็เป็น Fire Galar ด้วยนะครับ ที่เป็นตัวหลัก
นกในตำนานทั้งหมดก็มาเลกูซ่า
ครับ
VMAX ดิวลันดอน VMAX มาหมดเลยม้าขาวม้าดำมาหมดเลย
โอ้โฮ
การ์ดใช้งานอย่างเช่นโดทาคุน
ครับ
ของ deck เหล็กของ deck โลหะเนี่ยก็มาเพราะว่าความสามารถ
อา
Metal Transfer เขาย้ายพลังงานได้ใครที่จะมาเริ่มเล่นชุดนี้จะไม่ใช่แค่สะสมเท่านั้นเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเปิดคุณจะมีแกนหลักของ deck meta หลายๆ deck อยู่ในชุดนี้เหมือนกัน
อาใช่ครับใช่
แล้วผมสันนิษฐานนะผมสันนิษฐานว่าทั้งหมดที่เราเปิดมาเนี่ยไอ้เลกูซ่าดิวลันดอน
ว่า อา
ม้าขาวม้าดำที่พวกเราเปิดกันมา
ครับ
ผมคิดว่าก็จะมี character rare นะ secret rare
<laughs> เฮ้ย ผมก็คิดอย่างงั้นเหมือนกัน
ก็
เขาคงไม่เอาอันเก่ามาลงในนี้หรอกมั้ง <laughs>
ใช่ ใช่คืออันเก่าสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่เป็นสายสะสมเนี่ยผมว่าเราต้องมาลุ้นแล้วล่ะว่า
ใช่
art พวกเนี้ยผมคิดว่ามีนะผมคิดว่ามีแน่ๆแต่มันจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันที่เปิดเดี๋ยวเราน่าจะได้รู้แล้วนอกจากการ์ดโปเกมอนมันจะมีการ์ดโปเกมอนอย่างเดียวไม่ได้เนาะ
อืม อา ใช่ครับ ต้องมีไอเทมนะครับ ไอเทม
ใช่
การ์ด
item trainer ก็นี่ครับมาให้ดูเลย
อืมโอ้โฮของใช้ทั้งนั้นครับ <chuckles>
การ์ดเทรนเนอร์ต่างๆ ใช่การ์ดเทรนเนอร์ต่างๆก็คือคัดสรรมาแล้วนะครับว่ามันใช้ได้จริงนะครับเอามาจัด
อืม
deck จริงๆสำหรับชุดนี้นะครับอย่างที่เห็นว่ามีม้าขาวม้าดำก็จะมีคริสตัลหมอกนะครับ
ครับ
มีถังเต็มเปี่ยมนะครับผมการ์ดตะข่ายจับคืนก็เป็นการ์ดที่ใช้กันเยอะนะครับลูกโป่งเนี่ยใช้เยอะเลเวลบอลใช้เยอะนะครับ
อา ครับ ใช่
ที่สำคัญคำสั่งของบอส
โอ้โฮ คราวนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนจากซากิเป็น
เป็นการ์ด support ที่มันต้องมีทุก
<chuckles>
deck อะปกติเป็นคำสั่งของบอสที่เป็นคุณซากากิ
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นเฟอร์เดลี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ใส่เข้ามาอย่างกล้องส่องทางไกลก็เป็นการ์ดที่ใช้กันเยอะเหมือนกันช่วงหลังเพราะว่าช่วงหลังเขาจะตีข้างหลังกันเยอะด้วยนะครับ
อืแต่ที่เห็นนะครับในอันนี้ที่เปิดเผยเนี่ย มี Stadium แค่ใบเดียวนะครับ
ครับ
<chuckles> ซึ่งใช้บ่อยมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อลดความสามารถ
ทางหิมะ
ใช่ครับ
ใช่พลังงานก็มีมาให้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Capture Energy หรือว่า Aurora Energy
ครับหรือจะเป็นออโร ราครับ
นะครับผมนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่เอามาคร่าวๆให้ดูก่อนว่าชุดนี้จะเป็นอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่จะมาเปิด VMAX Climax นะครับสายสะสมแน่นอนสายสะสมนี่ชอบมากๆอยู่แล้วนะครับการ์ดสวยๆทั้งนั้นเลยแต่สายเล่นก็อย่างที่เห็นนะครับสายเล่นเราก็มีให้พร้อมทุกอย่างเหมือนกันนะครับแล้วถ้าพอเล่นไปแล้วเราเจอ
ครับ ครับ
deck ที่เราชอบใช่ไหมเนื่องจากว่าชุดนี้น่าจะมี deck ที่ให้คุณได้ลองเยอะมากเลยแหละนะ
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ ทำมาเพื่อทุกคนเลยสายสะสมชอบ
<chuckles>
คนที่จะมาเริ่มเล่นชอบนะฮะคนที่เปิดมาแล้วก็มีการ์ดที่เป็น art ใหม่มาให้ด้วยนะครับเป็นการฉลองท้ายปีแล้วกันของปี 2021 VMAX Climax นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันในตอนเปิดการ์ดกันละกันว่ามันจะมีอะไรให้พวกเราได้ลุ้นได้เฮกันบ้างวันนี้เราแอบเอามาแย้มกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นอะไรนะครับผมคิดว่าใน
ครับ <chuckles> ครับ
EP ถัดๆไปของช่วงสิ้นปีนี้จะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ดูกันตลอดแน่นอนล่ะนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เรามารอลุ้นมารอสนุกกันนะครับกับชุด VMAX Climax นะฮะ
ออกวันไหนนะครับ?
ออกวันที่ 17 ธันวาคม
อา 17 ธันวาคม โอ้โฮอีก
ใช่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <laughs>
ใกล้แล้วน่าจะ 2อาทิตย์กว่าๆนะอันนี้เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยผมกับบูธก็จะไปทำบุญให้ได้มากที่สุดเพราะชุดนี้
ครับ <laughs>
<laughs> เราต้องการดวงมากที่สุดนะเราต้องการการ์ดดีๆ
โอ้โฮอันนี้ดวงสูงครับอันนี้ดวงสูง เออ
นะครับผมก็มาร่วมส่งท้ายปีกันกับชุดนี้นะครับผม
ครับ
แล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะจากไปเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ